สวัสดีค่ะ น้องดาว ชลิตาค่ะ วันนี้จะมาร้องผลงานเพลงน้องบ่ดีหรืออ้ายบ่พอให้ฟังนะคะ เว้าว่าฮักแต่ปากกับใจ อ้ายคือบ่ตรงกัน ตั๋วจนวิน พอลิ้นสองแฉก อ้ายบ่เคยยึดมั่น จนน้องนี่ตกหลุมพรางอ้ายนั้น ฮักจนลืมระแวง แต่แล้ววันนี้อ้ายมีผู้ใด ให้เขามาญาตำแหน่ง เจ็บจนชา แต่เว้าบ่ออก ปานลมหัวกุดยามแลง ฮักอยู่ดีๆ ถูกสอยเมิดแฮง แบบบ่ทันตั้งโต น้องก็งึดใจอ้ายคือกัน บ่ฮู้ว่าเอาอิหยังเฮ็ดใจ น้องบ่ดีหรืออ้ายบ่พอ บอกได้บ่น้อคนใจร้าย บ่หลูโตนคนฮักอ้ายจริง หรือเห็นผู้หญิงเป็นของตาย บ่ย้านบาปซั้นบ่ ตั๋วให้ฮักแล้วก็จากไป โพดเด้อ้ายคนหล่อ สิจำเท่านี้ บ่มีไผอีก ก็ขอให้อ้ายไปต่อ ในเมื่อหัวใจบ่ฮู้จักพอ น้องนี่น้อต้องขอลา